ก็เป็นโครงการ ปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพื่อ หาข้าวที่ทนสภาวะขาดน้ำนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับ โครงการนี้ก็เป็นของรัฐบาลโดยศูนย์ไบโอเทคนะครับ ก็จะหาพันธุ์ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวที่เอามาทดสอบนะครับ ก็เป็นการปรับปรุง นะครับ โดย หาข้าวที่มี ความต้านต่อความร้อนนะครับ แล้วก็มาคัดเลือก นะครับ แล้วก็ พอคัดพันธุ์ได้ปุ๊บก็มา ปลูกเปรียบเทียบ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี นะครับ เพื่อหายีนที่ทนความร้อนนะครับ นี่ครับมันจะมีค่าทนแรงก็ ศูนย์ไบโอเทคเหมือนกันครับค่าทนแรงนะครับ คือปลูกข้าว1ไร่จะต้องใช้น้ำ 1,200 คิวนะครับ เยอะนะครับ นี่ก็อันนี้ก็จะหา ข้าวที่ทนแล้งใช้น้ำน้อยได้ ทีนี้เขาก็คัดได้ 3,000 ก็คือ1พันปากกาอัมปึนนะครับ พันดอกมะขามนะครับ นี่ทนแล้งแน่นอน ข้าวธัญสิรินะครับ เป็นข้าวเหนียว นะฮะ ตอนนี้ก็ทนแรงนะครับ ข้าวซิวแม่จันเป็นข้าวเหนียวนะครับก็ทนแรง นี่คือลักษณะข้าวทนแรงนะครับ อันนี้ก็มีอีกอย่างนึงคือข้าวทนร้อนนะครับ ทนร้อน บ้านเราก็ร้อนขึ้นทุกวันนะครับ ความร้อนจะทำให้การ ปรับละอองเกสรไม่แตกทำให้ผลผลิตลดลงนะครับ ก็ต้อง มีการพัฒนาหาข้าวที่ทนร้อนได้นะครับ อันนี้ก็หน่วยงานที่ทำคือ สวทช. มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ สวทช. ไบโอเทค กรมการข้าว สกว.นะครับ ก็มีเยอะนะครับ ก็ มีปัญหาการผลิตข้าวนะครับ กับความคิดของแนววิจัยนะครับ ก็สุดท้ายก็ออกมาคือ พัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้เหมาะกับ สภาพแวดล้อมที่วิกฤตนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ การเตรียมความพร้อมในการปรับปรุงข้าวสู่สภาวะการขาดน้ำนะครับ มี คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่ทนต่อความเค็ม จะทนร้อน ทนแล้ง ทนเค็ม นะฮะ นี่ฮะ ข้าวพันธุ์ทนเค็ม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงพันธุ์ข้าวในชลประทานนาน้ำท่วม นะครับ น้ำท่วมมากก็ต้องใช้ข้าวอีกหลายๆพันธุ์ในการปลูก จะใช้หอมมะลิทั่วไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พันธุ์ปราจีนบุรี1นะครับนี่ทนน้ำท่วมสังเกตมันจะลำต้นยาวกว่าทั่วไปนะครับ ขอ45นะครับ ทนน้ำท่วมนะครับสูงนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9นี่ก็สนใจเรื่องข้าวมาแล้วครับ มีสิทธิบัตร ความหอมของข้าวแล้วนะครับ
เอาพ่นหน่อยไหมแปลกๆดีภูมิแปลกๆเหลืองๆเนี่ยพี่ล่ำ พ่น
สิทธิบัตรความหอมของข้าวนี่ก็มีจดสิทธิบัตรไว้นะครับ นะฮะ เราก็ยื่นจด13ประเทศ ครับ นี่ก็ที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสน และเขตกำแพงแสนเนี่ยก็มีศูนย์วิทยาศาสตร์การข้าวนะครับ โอเคจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ